รุ่นนี้ rare item เข้ามาเพิ่มอีกแล้ว หนึ่ง คันค่ะ กับ Isuzu mu-x หนึ่งจุดเก้า ตัว ดิออนิก ของเรา ขับเคลื่อน สอง ล้อคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ สีดำดุดันแบบนี้นี่เป็นสภาพแรกเข้า ใครมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ มองหารถครอบครัวใช้งาน แล้วราคาหันลงมาจากป้ายแดงบอกเลยว่าเกินครึ่ง ต้องรีบทักเข้ามาได้เลยดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาค่ะ คันนี้คือสภาพแรกเข้าแล้วบอกเลยว่าว้าวมากๆ กุญแจนะนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบ smart keyless แล้วเรียบร้อยติดฟิล์มมาให้รอบคันค่ะ คอนโซลด้านหน้าสะอาดมากๆ เบาะนะคะ คนขับปรับไฟฟ้าค่ะ คอนโซลสะอาดคุมโทนทางด้านในนะคะ สีดำด้านบนเป็นสีเบจแถมยังมีจอกลางให้ด้วย พวงมาลัยสามก้านแบบ multifunction ทุกอย่างฟังก์ชัน ออปชันควบคุมในการใช้งานของตัวกระจกค่ะนะคะใช้งานโดยไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ใครมองหารถสวยสภาพดี อยากได้รถใช้งานนะคะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งที่สภาพดีๆ โครงสร้างเดิมๆ นี่คือสภาพแรกเข้าค่ะ ราคานะคะตั้งขายอยู่เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น รุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะ เป็น rare item แล้วค่ะ ใครอยากได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ทักเข้ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วอย่าลืมทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถครอบครัวมือสองและอิ๋วรถมือสองเกรด A นะคะ พี่ๆค่ะวันนี้อัปเดตรถสวยอีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยกับคันนี้ Isuzu mu-x เจ็ดที่นั่งของเรานะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดิออนิก ปี สองพันยี่สิบ ด้วย บอกเลยราคาดีมากๆเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานเป็นรถครอบครัวที่ rare item แล้วรุ่นนี้ สเปคนี้บอกเลยว่าป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะ ใช้ไปนะคะ บอกเลยรุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่ง item เป็นรถที่ rare item แล้วราคาดีด้วยนะคะ ใครอยากได้รถสภาพดีอยากได้รถสวยดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย วันนี้มาอัปเดตสภาพแรกเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสีดำดุดันแบบนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ อยากได้นะคะไปใช้งาน อยากได้รถโครงสร้างเดิมๆนะคะ อยากได้รถที่ไม่พลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะคะพี่ต้องทักเข้ามาได้เลยคันนี้มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อัปเดตได้รถที่นี่แบบสวยจริงๆ ไม่มีแบบว่ากลับกลับสีไม่มีกอไม้เล่มก็ไม่ชำรุดสูญหาย เพราะฉะนั้นอยากได้รถคุณภาพเกรด A นะคะทักแชทและแอดไลน์เข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลย คันนี้สามารถซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานนะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งอยากได้รถประหยัดประหยัดแล้วนะคะอยากได้รถสภาพว้าวๆคันนี้นะพี่ต้องรีบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อยู่จะมาชมอาจจะมาพาชมนะคะ ในส่วนของสภาพตัวรถที่แรกรับเข้ามาเลยนี่นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคันนี้ยังไม่มีการนะคะ ปรับสภาพยังไม่มีการทำความสะอาดตั้งแต่ใดๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ นี่ให้เห็นแบบจะๆกันเลย ให้เห็นแบบเรียวๆกันเลยค่ะ รถที่นี่บอกเลยว่าไม่มีจมน้ำแน่นอนพลิกคว่ำไม่มีเล่มชำรุดสูญหายไม่มีรถทุกคันที่นี่มีเล่มแล้วนะคะ พร้อมโอนนะคะเพราะฉะนั้นซื้อสดก็ได้หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้ยินดีเลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นของเราค่ะเครดิตไม่มีปัญหาผ่อนสี่ปีค่ะ เริ่มต้น ส จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะอยากได้รถราคาดีๆอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะคะแล้วก็ไฟแนนซ์แบบจัดแบบง่ายๆนะคะต้องทักเข้ามาได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงทักแชท add ไลน์ save เบอร์ก็ได้นะคะขึ้นมาเลยไลน์ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ไม่ต้องเกรงใจถ้ากำลังมองหาอยู่คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะเริ่มต้นเลยเรามาดูในส่วนของด้านบนฝากระโปรงนะคะตัวเหลี่ยมตัวสีนี่ โคตรชัดนะคะไม่มีรอยลักยิ้มไม่บุบไม่เบี้ยวเลยสีดำค่อนข้างที่จะดูแลดีนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะ คันนี้นะคะ Daytime Running Light ค่ะ Daytime นะคะเป็นในส่วนของเส้นสาย แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะตัวเบ้าตัวไฟให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะไม่มีในส่วนของคราบไอน้ำเข้าไปด้านในหลอดเป็นหลอดแบบลูกแก้วค่ะใบบีม แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตัวเบ้าเนี่ยเดิมแท้แน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้การันตีได้เลยในส่วนของด้านนะคะกระจังด้านหน้าค่ะไม่มียกไม่มีเปลี่ยนแล้วเป็นแล้วก็เป็นนะคะในส่วนของกระจังแท้ๆเลยนะคะออกมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยคันนี้โครงสร้างแบบค่อนข้างที่จะเดิมและสวยมากๆใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเฉลี่ยแค่ปีละประมาณแค่ สามหมื่น กิโลถือว่าใช้งานแบบโอเคอยู่นะด้านล่างค่ะมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าครบแล้วคันนี้นะคะในส่วนของตัวรถ ตัวรถคันนี้นะบอกเลยไม่ช้ำนะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีตามสภาพนะคะตามสภาพเลยนะคะ ซื้อรถที่นี่สบายใจได้ค่ะเจ้าของคนเจ้าของใช้งานดูแลนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะสามารถเช็คประวัติได้เลยนี่ไฟซ้ายไฟขวา ไม่มีเหลืองไม่มีร้าวนะคะถือว่าโอเคเลยนี่สวยมากๆนะคะ ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าต้องการใช้นะคะรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาดีเจ็ดเก้าเก้านะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวเลยไม่มีปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะคะขอรายได้นะคะ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะซื้อท่านเดียวจบเลยคันนี้นะคะในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านข้างนะคะให้ดูเหลี่ยมดูสีนะคะ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มค่ะไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะรอยต่อระหว่างกันชนหนีแนบชิดเลย ตัวยางนะคะดอกยางยังเหลือเยอะๆเลยคันนี้แล้วก็ตัวแม็กค่ะแม็ก two-tone แม็ก two-tone ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะยางเป็นยางขอบสิบแปดนะคันนี้ตัวยางขอบสิบแปดค่ะ อ่าแล้วเบ้าโช้คด้านในค่ะคราบของเหลวไม่มีเลยนะคะ ถือว่าเดิมนะคันนี้ถือว่าเดิม ตัวบันไดข้างนะคะไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะช่วงล่างด้านล่างค่ะ นี่ สภาพด้านล่างค่ะคันนี้บอกเลยไม่ยับนะไม่มีชนยับแน่นอนที่นี่รถพลิกคว่ำรถชนหนักโครงสร้างไม่เดิมเราไม่รับเข้ามานะคะต่างจังหวัดซื้อได้รถสไลด์มีบริการนะพี่ๆนะนะคะไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารไปหาพี่ถึงหน้าบ้านหน้าชั้นเลยเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้าไฟค่ะอ่าตัวตัวกระจกมองข้างนะคะมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามีเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะเพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อยตัวฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันเลยใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์ครบและเบ้ามือจับค่ะติดมาให้กันลายเรียบร้อยค่ะตัวสีดำดุดันไม่มีขูดไม่มีขีดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกค่ะอีซูซุบานแท้เลยนะคะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนยางนะคะในส่วนของยางซิลิโคนขอบประตูอยู่ครบนะคะแล้วก็เม็ดอาร์คนี่ ไม่มีขยับเม็ดค่ะ แล้วก็หัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างค่ะ ไฟเบอร์สีดำนะคะ ตัดกับนะคะ ตัวหนัง soft touch เลยนะคะ เดินด้ายสีขาวตัดกันค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะ ควบคุมกระจกแผงกระจกทุกอย่างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เสา A หัวน็อตไม่ขยับนะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะคันนี้ถือว่าโอเค ตรงกลางค่ะ เสาตรงกลาง นี่สติกเกอร์มอกคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบตัวเบาะนะคะ นี่ตัวเบาะหนังค่ะ ไม่ฉีกไม่ขาด อันนี้เบาะแท้จากโรงงานได้เกียร์ออโต้กุญแจ smart keyless นะ ด้านคนขับปรับไฟฟ้าให้เราเรียบร้อยตัวเบาะนะคะ กุญแจสามก้านเอ่อโทษทีพวงมาลัยนะคะสามก้านนี่ multifunction เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ไม่ต้องห่วงค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตรคันนี้นะคะประหยัดมากๆ ใช้เครื่องยนต์แบบดีเซลด้วยนะคะ ใช้เชื้อเพลิงแบบดีเซล อันนี้พับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับระดับการมองเห็นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องแอร์ค่ะ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักนะ อ่า multifunction ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็แอร์นะคะแอร์ออโต้หน้าจอ touch screen มีกล้องถอยมาให้ คอนโซลด้านหน้านี่มี Coolmax ให้ด้วยนะ จะบอกให้ว่าคันนี้มี Coolmax ด้วยนะ เดินทางไกลๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใช้งานได้แบบว่าแช่นะคะ ของลงของเหลวนะคะ กระโปรงกระป๋องนะคะ เครื่องชูกำลังนี่ใช้ได้นะคะ ช่องเก็บของตัวไฟใช้งานได้ปกติเลยด้านบนหลังคาค่ะ ด้านหลังมีจอกลางค่ะ ไม่มีรอยยันนะคันนี้ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันนะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอ่าด้านหลังนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางแค่ไหน นี่เริ่มจากในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างนี่เห็นไหมคะสวยมากๆนะคะ ตัวตัวเบาะนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ กระเป๋าจิงโจ้หนังตึง ตัวเบาะใช้ตัวจอตรงกลางนะคะ ใช้งานเชื่อมต่อจากจอข้างหน้านะแอร์นี่ไปทั่วถึงเลยค่ะ ไม่ต้องห่วง คันนี้เจ็ดที่นั่งนะคะ พับเบาะนี่พับให้เห็นแล้วนะคะ พับเบาะแยกได้เลยคันนี้ถือว่าว้าวมากๆนะ ค่อนข้างที่จะสะอาดนะกลิ่นสะอาดเลยนะคะคันนี้นะคะ เส้นไล่ฝ้านี่ใช้งานได้ปกติ นี่ ด้านหลังเจ้าของเดิมนี่จัดมาให้แล้วนะคะ ใส่สครับเพจมาให้กันลายนะคะ พร้อมกับนี่เดี๋ยวเราลองมาเปิดนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ โช้คค้ำฝาท้ายนะคะ นี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างใช้งานปกติค่ะ เดิมเลยคันนี้เปิดขึ้นมาไม่มีเสียงเสียงแอดใดๆเลย โอเคโอเคมากๆนะคะ เบาะพับแบบเรียบอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราเดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงค่ะ ปูที่นงที่นอนได้เลยให้ลูกหลานเราสามารถนะคะเดินทางไปแบบไม่ต้องกังวลไม่งอแงอะไรอย่างเงี้ยเดินทางแบบไกลๆไม่เหนื่อย ไฟท้ายไม่มีแตกนะ ไม่มีร้าวไม่มีคราบของเหลวนะคะอ่าไม่มีคราบไอน้ำเข้าไปนะคะเส้นไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวอิวจะพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าสภาพนี่ว้าวมากเครื่องยนต์เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอน เดี๋ยวมาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะ มาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะพี่ๆขานี่เห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะนี่ ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะแผ่นเพจนะคะอยู่ครบแต้มสีโรงงานไม่มีดึงไม่มีเปลี่ยนบอกเลยคันนี้ไม่มีเข้าข้างไม่มีเข้าหน้ามาแน่นอนหัวน็อตค่ะเดิมๆเลยนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่เต็มแผ่นถือว่าใช้งานไม่หนักค่ะนี่ฝากระโปรงเดิมนะคะมีร่องรอยการใช้งานนะคะสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบเลยนะคะซึ่งข้อสังเกตถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะร่องรอยในส่วนของตัวนี้ อ่ามันจะไม่มีร่องรอยการใช้งานมันจะใหม่กว่าเพื่อนนะคะใหม่กว่าปกติเลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นทริคนะคะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะดูได้นะคะตัวคานซ้ายขวาค่ะ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนค่ะคันนี้แล้วก็ไม่มีนะคะคราบของเหลวรอยเยิ้มมาใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power มาจากโรงงานเลยนะคะแต้มสีโรงงานอยู่ครบค่ะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราดูแลให้ก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วแบตเตอรี่เช็คค่าซีซีให้ควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะคะยางถ้าถึงเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้เลยสี่เส้นถ้าจบใน คลิปนี้ทักเข้ามานะคะเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ กดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนไว้เบอร์ที่ให้ไว้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจซื้อได้นะคะทุกอาชีพนะคะออกได้ต่างจังหวัดซื้อได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะแค่เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นทักเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นถ้าชอบคันนี้แล้วนะคะรบกวนพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้หน่อยนะคะแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ